ม สอง
อาแลนแม่บ้านนี่
สองนิดสองหน่อย
เออ
มาแน่คนดังมาแน่
นี่เห็นปะล่ะ
ขันดังละจังสั้นตัวดังละยิง
เพิ่นคือเปิดไฟอยู่ว่าคือเป็นแหล่ๆวะ
แม่นเปิดอีก8 หลอดกับซ้ำเก้าละ
เตี้ยปานนั้นไม่ใช่สิเอาเฮาไปฉีดไปหยังเด้
เออ เพิ่นเศร้าแหล่แล้ว
แต่เจ้าของโรงพยาบาลกับคลินิกกะแหล่บ่เศร้าอยู่ เฮาสิไปดีบ่มึงวะ
มาเจ้าของคลินิก
เออ
นี
เราเห็นสุแนว
่
สวัสดีค่ะ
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 เอาบอกจากบาทแน่
ปาด
เอิดว่ายังสันเถาะ
เอิดมาซื้อมือนี่คือ
เป็นหยังจะบ่ท่าแป้งมาเดี๋ยวนี้เป็นหยังคือเป็นเหลี่ยมๆเอามันอยู่กลางๆมันเป็นจังได
ล่างหน้าออกก็บ่ได้เป็นตะเบิ้งมาไหนเด้อเปารัศมีเด้อ
เอา
นั่น
ขันบ่ได้จอยนี่ก็บ่ได้งามปานนั้นเด้อสมัยตะกี้ตูสูตีซีอยู่
มือนี่
อย่าว่าเด้อบอด
ปานนั้นก็สร้างมีคนอยากได้
เจ้าอย่าว่าเด้อบอดเราไปสู้ไล่สดสู้หมองสู้คณะเนี่ยน่ะเราดังคือหยังเดี๋ยวนี้
สปอยไปว่าอีพี่นี่เล่นเป็นหยังสปอยได้ว่าโอ้เล่นเป็นเมีย
สปอยไปแล้ว
บอดบิ๊กไปหา
แต่มือนี่บอสนวดไปตัดอ้อยมาตีมือนี่หรือไปใส่มา
ไปโอ้ย เอาไม่ยังนี่แม่นี่แม่นี่แม่
ใช่
ใส่
พวกใครเนี่ยบอก
อีแม่อีแม่ข้านาแลเนี่ยว่ายังไงนี่บ่เป็นอาซิตแตกเด้อนี่เด้อ
เป็นตัวหลักเป็นตัวหลัก
ตลกกับบ่ตลก
เตี๋ย
เอาตลกคู่บุญอีสานนครศรี
เอ้า
เอ้
ก็ได้
ยกูไล่ออกมูลหาเทียเป็นหนีกูจะซื้อ เป็นหนีผู้ขาพี่น้อง
โอ้ ย
ปาด
เบิ่งเนี่ย
เว้าเก่าเว้าผู้ใดได้อยู่ต่อแสดงว่าเป็นหนี้ได้สู
แมน
เอออันนี้แห่งหนีหลายบัดนี้
เรากับจมอยู่บาเลี้ยงบอดีแล้วกินข้าวกับบ่อิ่มเรามาอย่างซี่
บอส
นั่นแล้วอัชรานั่นแล้ว
เลี้ยงบดีเลี้ยงบดีเบิ่งฉันโลด
พี่น้อง เอาสิซะในไลฟ์สดคนดูเมื่อกี้เกือบหมื่น
ค่ะ
วงไหนอยากได้อัชรามาใส่หนีให้เราซะอีหลีข่อยบอกอย่างเลย
อัน อันบอสค่ะ
ข่อยไล่ลงหลายรอบแล้ว
บาด คอย
อันเราเป็นหนี้หลายปานไหนค่ะ
ยืมข่อยประมาณ 85,000 มา3 ปีก็ยังเหลือ 85,000 คือ
ป
สัว
เก่า
าดหมูเจ้าคือกายเรายืมหลายแท้
85,000 3 ปีกูใส่มานี่กับว่ารถจักเทียมานี่
โย้ยว่าใส่ถอน มือเดฉันท่วงกับจังเอาให้เราเด้อ500ปีหนึ่งท่วงอยู่มัน3 เทียได้ 1,500 อย่าปัก
คันคอยใส่เจ้าเบิดเจ้าก็ไล่คอยหนีตัวเนาะ
เอาซับนี่แหละเดี๋ยวบอกกันต่อซะบ่มียังสิเว้าแล้ว
เอาเว้าแน่โอ้ยดูเนอะ
มาให้กำลังใจบิ๊ก
มาให้กำลังใจใช่ไหมคะ
เอาขายบัตรเนี่ยขายบัตรเนี่ย
พี่น้อง
ขายบัตรให้แน่
ช่วงนี้ใส่เงินหลาย
อืม
ช่วงนี้ใส่เงินหลายจะเปิดโตนั่ง
ออฟฟิศออฟฟิศ
ออฟฟิศเฮดออฟฟิศอีกทั้งสิ
เออ
เปิดโตซื้อรถบ้งรถบ้านอีก
เออ
ซอยพยาบาลฟินแลนด์ให้พี่น้องโอ้ยกูแสบตาไฟ
โอ้อันโทษเถอะค่ะต่อไปนี่สิเปลี่ยนจากผู้บริหารมาเป็นผู้ขับรถบัสบอกค่ะคือได้ซื้อรถบัส
บอเอามาให้แดนเซอร์
สมาชิกมันหลาย
โอ้โอ้บอกค่ะ
นาง ตะกี้นางรถตู้มันบ่พ่อ
ขอว่ามันแล้วสิขับสันดิ
บ่ล่ะบ่อีกครับบ่ได้ดิ
สมาชิกมันหลายขึ้นมันองค์กรมันใหญ่ขึ้นเพิ่นก็ต้องหาเงินซื้อรถบัส
สมาชิกมันเยอะ ครับ
ค่ะ
พี่น้องเฝ้าจิ้มลิงเลยจิ้มลิงเลยเนาะรีบซื้อบัตรเลย
จิ้มลิงเลยจิ้มลิงโอ๊ย
นี่คันจิ้มเลยโทรศัพท์อยู่นี่ห้าจิ้มเลยสิบ่เลยสิหี
ว่าจิ้ม เอ้า เว้าไทยไม่ถือกเลย
ตลกดีเนาะ
เอาให้บอสพักผ่อนก็สนับบอสโนดเราจะได้ไปเบิ้งหน้าเวที
เอาเหล้าลงไปในเหล้าหนาแหล่หนามืดแล้วสิเป็นลมแล้ว
เอาจังซี่ตอนนี้ FC เขาว่าจำบ่ได้จักไผเป็นผู้ใดเนี่ยแต่งชุดขึ้นมาแล้วเหลี่ยมมาบจำบ่ได้เอาผู้แรกล่ะผู้แรกๆผู้แรกๆกันผู้ใดลวกเอาไม่ให้กัน
แนะนำข่อยแน่บอสบีข่อยมามิตรนา
ไปสัมผัสเบิ่งกันนะตุ๊บตับ เป็นใครอะไรยังไงตุ๊บตับ
อ้าวผู้ใด
สวัสดีครับ สวัสดีครับ น้องเวฟโตเกียวมิวสิคครับ
น้องเวฟโอ้จะเป็นใส่กรอกเด้
เป็นหยังล่ะ
สิได้เวฟ
โอ้ยใส่กรอกเน่าเอ้ย
ไปแต่แตกดีเท่ใส่กรอก
สวัสดีครับผมน้องอาร์โตเกียวมิวสิคครับ
ผู้นี้คือเสียงไงแต่บอด
เฮ้ย
เมื่อกี้คือมาเสียงดีคักเท่
โอ้อีบิกี้ตัวว่า
บดีถ้าเสียงเด้อบิกกี้
อันใดดีแน่ค่ะ
เอลก็ดีฮะแล้ว
อุ้ยใส่เบอร์กันนะเด้อดังเด้อเด้อดังเด้อเด้อดังเด้อเด้อเด้อดังเด้อ แม่มึงเข่าตาจำรีบเลย
เอลดีอยู่แต่ว่าบ่ค่อยถือจังหวะ เดาก้อนกอง
เออ
เอาถามผู้นี้ดู
ผู้ต่อไปผู้ต่อไป
สวัสดีครับแม็กซ์ซารันโตเกียวมิวสิคครับ
ผู้นี้มาจากเกาหลีบ่ค่ะ
มาจากญี่ปุ่นนะ อยากฟังภาษาญี่ปุ่นนะบ่ล่ะ เอาบอกญี่ปุ่นให้พี่วิกกี้ฟังแน่ล่ะ
เอาเสียงขึ้นหน่อยแท้
เฮ้ยจะเว่าจังสี่ทลามัน
คันเสียงนี่เจ้าสิได้เป็นลูกได้ใหญ่
เอาเถอะ
เขาจะได้เป็นรับ
กูรู้แล้วว่าเป็นผู้ใด
ผู้ใด
เจ๊หง
ว่าท่านได้ใส่วิกบ่
มาแต่ญี่ปุ่น
ว่าไม่ได้จีนว่ะ
จ้า
เอาผู้ต่อไป
ผู้เลี้ยงเหลียงนี่เด็กคัน
ครับสวัสดีครับชอปเปอร์โตเกียวมิวสิคครับ
ชื่อหยังก่อน
ชอปเปอร์ครับผม
ชอปเปอร์
มาไว้ผมช่วยชุบชุบชุบ
ญี่ปุ่นเนาะ เออไม่ออกสดๆจักหน่อย
อันพระเอกผู้นี่เด็กโอ้
เฮ้ยเขาก้าวผม
เนาะ
คือยีราฟบ่
อย่ามาน้องเด้อ
สวัสดีครับ
เฮ้ย
สวัสดีค่ะนางเอกสาวผู้นำทีมงานค่ะ
บิ๊กกี้เข้ามาต้องมากกันได้ดิ
ไปนาง
ตลกหลายให้ เอาพูดต่อไปค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องจุนนี่โตเกียวมิวสิคค่ะ
เป็นหยังคือเป็นหยังสี่เบิดแต่เมื่อคณะนี้มือนี่เพราะได้นุ่งชุดเพชรคือเป็นแบบนี้
เป็นเขี้ยมเป็นหยังเนาะ
เออเป็นเชียมเป็นนางเอก
เอาแบบชีวิตจริงมั้งอะนะจูนี่
สวัสดีค่ะจูนี่โตเกียวมิวสิคค่ะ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  เป็นจังสี่แล้ว
ยังงี้แน่แม่
ของแท้ตัวนี้
ว้าว
สวัสดีค่ะน้องเจนี่
ว่าแต่สวัสดีกล่องโต๊ะบุกปัวพะนะ
กวางกับเฝ้าคักดิ
โอ้กองกับเฝ้า อันพูนน้ำมันเบรกกับเบรกว่าสันจะ เบรกแตกเมื่อกี้เนี่ยเอาไว้เนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะน้องเจนี่ซีโฟโตเกียวมิวสิคค่ะ
กลับมาแล้วกับผู้หญิงคนนี้หลังจากที่เขาโด่งดังไปทั้งประเทศ โดนด่าทั้งประเทศณวันนี้เขากลับตัวกลับใจ พร้อมโดนด่าอีกหนึ่งครั้งโอ้ยมาแมน พร้อมกลับมาเป็นคนเดิมแล้ว
เป็นคนดีแล้ว
ให้กำลังใจน้องแล้วก็กลับมาใช้โตเกียวมิวสิกเหมือนเดิมแล้วครับ
สวัสดีครับคุณแอ๊กปรุโตเกียวมิวสิคครับ
สวัสดีครับเด็กชายวิเชียรชัยเลโตเกียว
คอยคองใจมองว่าเด็กไส้นี่แม่ ตั้งแต่ก่อยเกิดมากกว่าก็เห็นแผ่นซีดีแล้วเลยได้บอดนี่
อันนั้น
โอ้ย
คนละคน
นี่
อันนั้นวิชั่นซ้ำเหมา นี่วิชั่นใช่เลิศ
ใช่เลย
จ้าจ้าจ้า
กวนอย่าไปเบิ้งจระเข้ ขาดอีกจระเข้ตัวหนึ่งมันจะประคบทีม
ตัวไหนค่ะ
นั่นเดหันไปเบิ้งนะผู้ใดขนาดนั้น
โอ้ มาแล้ว
โอ้อันเดียวกันค่ะวัดดีค่ะหัวหน้าเก่า
เอา
วัดดีค่ะหัวหน้าไม่นะค่ะ
ลา
วาสิล่ามาอยู่น้ำเพลิน
กูสีเขาไม่สามสอบ มาอยู่น้ำเพลิน
เอาจะเบาอีหลีคือเบาอีหลิน
เออเบาอีหลีว่ามีเงินจ้างแล้วล่ะ
จะเบาอีหลินก็ขออยู่น้ำคือเก่าหันล่ะ
สวัสดีครับน้องบูธจักรพันธ์โตเกียวมิวสิกครับ
ว้าว
จะมาอยากเป็นน้องน้ำเขาเนาะเห็นว่ามีแต่เด็กน้อยก็ได้
อันนี้ก็หอดเด็กไส้ปุ่นเนาะ ไอ้น้องน้ำแม่เปียง
อย่ามาน้องบูดเถอะ
แม่หยัง
เกิดพร้อมหอโหวตคุณน่ะ
มึงไงเนาะ
เป็นยังไงครับมือนี้กับการมาเยือนโตเกียวมิวสิกครั้งแรก
ตื่นเต้นแห้งครับโอ้ย
ปกติก็อยู่เวทีใหญ่อยู่ดอกสิตื่นเต้นไปใส่อีกเพิ่นถามเขามาคอมเมนต์เขามา
ตื่นเต้นสั่นหนาวเอ
โอ้
ปกติพาแต่ลูกน้องเด่นอยู่ห้อนๆนะนะบอส
เออ
ไตเล่า
อันเพิ่นก็ว่าดิวมาลองสองสามเพลงกันได้ตอนแรกเพิ่นเป็นจังไดเพิ่นตัวมาทันบ่
เอ้าที่แรกว่าให้มาเป็นพระเอกไหมล่ะ
เอาให้มาเจ้ามาเป็นพระเอก
ก็สิได้มาปราบแขพะนะ
เออ
จะได้เป็นแขลูก
เอาบ่ได้เป็นคนขาแขบ่เจ้าขนาด
เอาเป็นแขเบื้องหัวเนี่ยเปียง
โอ้
อ่ะอันนี้หัวหน้าแค่ข้างหลังอีกลูกน้องแขอีกมา
ลูกน้องแขโอ้
หัวหน้าแค่
สวัสดีครับครูกีตาร์โตเกียวมิวสิกครับครูสอนเต้นครับ
ครูสอนเต้น สอนเต้นยังมาบอกฉาดชำ
จ้า
จะเต็มจะเต็ม
ครับสวัสดีครับน้องน้ำอุ่นโตเกียวมิวสิกครับ
น้องน้ำอุ่นมาแม่มาสัมผัสแบบพิธีกร
เอาหอดใช้แล้วค่ะ
บ่ให้อยู่น้ำในนี่
ให้อยู่น้ำเนียเด้ออันอยู่ระเบียบอึดนอน
โอ้ยนี่เขาจังเลิกไว้มัน
เออจังเลิกตีหนึ่งเพราะได้ไปกินตีหน่อยนะนะ
อีนี่ว่าแต่ความจริงว่ะ
เนาะ มันเลยสิไล่ห้องหนีอีหลี
เอาสัมภาษณ์ทำไมนี่นะ
สวัสดีครับน้องบอลโตเกียวมิวสิกครับ
น้องบอลนี่บ่ได้ดีแตหน้าตาเด้มีหยังดีให้เบิ่งเฮ็ดให้เพิ่นเบิ่งล่ะ
มีหยังดี เฮ็ดให้เบิ่งแน่
แม้มีหลายอย่าง
โอ้มีหลายอย่าง
อยากจะดูอะไร
เอง
เบิ่งดูนิ้วไม้นิ้วมือกันยาว
เออ เป็นจังไหน
ไม่อย่าง โอ้ยปอบ
หามึงเอ้ย
เออมีดีอยู่แล้วหัวหน้า
มี
เออตั้งแต่หนาทางดังคมหุ่นสูงชะลูดตูดปอดยอดขุนพ้น
อีหำเอ้ยมันหยิแตกใส่มืออีปอบ
เอาเสียดเนี่ย
เอาพูดต่อมาป่ะนี่
สวัสดีค่ะน้องสาวผู้นำทีมงานค่ะ
น้องอะไรคะ
น้องอันน้องซี่แก้มนี่แหละค่ะ
เว้ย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 บ่ได้บ่ได้บ่ได้เขาเป็นแม่ยิ่งแล้วเขาต้องเปลี่ยนซื้อได้
นั่นแล้วลวก
น้องซี่อุยก็ได้ค่ะ
เป็นซี่อุ่ยมาเป็นตาย่านแต่ว่าเป็นตะกินตับกินไตแท้บัดนี้
แต่เครื่องในกูบ่ยั่งแท้น้องหยังเกาะ
น้องซี่อุยค่ะ
ซีอุยเจ้าของผลงานเพลง
เจ้าของผลงานเพลงพบรักหัวลำโพงค่ะ
แม่กอง
อ๋อพบรักที่แม่กองครับ
ไปกลับบ้านกลับบ้าน
อย่าเป้าไป
ลงหลัง
เอาพูดต่อไปค่ะ
จ้า
สวัสดีครับ ไอ้หนุ่มจากชัยภูมิครับ
โอ้ยถ้าว่าเฮ้ยคือกะไหล สมมึงสีร้องเพลง จะปุ๊บ
โอ้ยเสียด่าเสียตาชัยภูมิเบิดจะได้จังออกเสียงท้องกันหรอกกระเดีย
จะบอก
ใส่ภูมิ
จะบอกขาเขียวเธอออกก่อนบอกก่อนอย่างเนาะ
นอนหน่อยนอนหน่อย
มันตื่นเต้นมันดีใจมันตื่นตันใจ
ชัยภูมิ
สวัสดีครับครูชินจังโตเกียวมิวสิคครับ
สวัสดีค่ะน้องอัชราโตเกียวล่ำชิง
เอาเขายุบเหรอเด้ลำซิงเขาจริงเหรอเด้
จริงเหรอบอก
โตเกียวลำซิงจริงแล้ว
น้องอัชราโตเกียวเคฟญี่ปุ่นค่ะ
โอเค
โอเค
จ้า
เอาต่อไป
ต่อไปค่ะ
สวัสดีค่ะน้องสแตมโตเกียวมิวสิคค่ะ
โอ้นี่น้อง
นี่ ซุปนี่มันล่ำเอียงเด้บอด
ทำยัง
คันผู้สาวผู้ยิ่งนายเอกไล่งานนี่บ่มีหยอกบ่มี
ขามปัดปัดปัด
แมนไปปัดปัดบัดผู้ชายว่าสันเอ้ย บอกเอ้ย
ไม่ใช่ทำหยังเราหูจักแล้วเนี่ย
เอากระยอกกระยังน้องในแม่นะอุ้ยอีหล่ามางามเถกกับว่า
คันแม่ยิ่งเบ้าเลี้ยวก็เลี้ยวไปเนาะ
พี่
คันผู้ชายก็ได้เว่อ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 เนาะคันแม่ยิ่งเสียจะไหนจะไม่แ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 ม่ เราก็เย็ดว่าเป็น
เอากระจักละกระยอกนี่จักน้อย
นี่
เอาพูดต่อ
เอามานังบันนี่มาหอดคือว่าฮ่าแล้วสั่น
ถอนหายใจแห้งแท้ กุยชุดเลยบ่ละ
ปลูกกุหลาบแดงไว้เพื่อเธอ 9,999 ดอก
เขาให้รายงานตัว
สวัสดีค่ะน้องแอนนี่โตเกียวมิวสิคค่ะ
นั่นเห็นป่ะมิดจัดมุก
ไปบอกแล้ววงไฟแต่บ่ต้องเอาแต่ลมมาหลายดอก
มีเบิร์ดซูเนล
มีเบิร์ดชูแนว
ร่วมกันทุกอย่าง
กูว่าสิมากกูบ่มาแล้วล่ะ
แต่เขาสวนกวางกับว่าหลายปานนี่ไหม
อันนั้นสวน
ร่วมกันอยู่นี่ล่ะ
อันนั้นสวนสัตว์หามึง
พูดต่อไปค่ะ
สวัสดีครับไอทีสกายครับ
ยังก็คอยฟังบอก
ไอทีสกายโตเกียวมิวสิค
ไอทิศ
ไอทิศ
แล้วหัวตะเสือกจากพระมา
โอ้
กับเบิ้งคิวแล้วนั่นน่ะ
โอ้สัมพ่อคิวแล้วได้สกิดเอาล่ะเนาะ
ว่าเอา
ให้ระบาย
เขาเอิญสคราส
สัมพ่อแล้วใส่สุดสีสม
โอ้ยจีวรอันนั้นพาดไปต้นโพแล้วก็ออกมาก็ยังได้ก็พออยู่
อันนั้นอันผู้ใดล่อเจ้าสือก
โอ้ย
แม่นสีกากอบบ่
บ่ได้ล่ะ
บ่
อีหามึงเอาไปเล่นในกลุ่มเนี่ย
โอ้ติ
คือจังบอกปิดข่าวอยู่
เล่นเบิร์ดเลยอีห่านี่
อยู่ในกลุ่มเลยสิว่ามีน่าเล่น
สวัสดีครับน้องยูริโตเกียวมิวสิคครับ
แต่นี่บ่น้องยูริ
นี่ล่ะน้องยูริโตเกียวมิวสิคค่ะ
มือก้อนนี่คอยตั้มศาสตร์ฟังในวิทยุได้ยินเสียงอยู่
เพลงหยังล่ะ
เพลงอันเขาหลอกเพลงหยัง เขาเล่นสิบ่ได้มาอีก
เพลงเกาะสมุย
บ่
ยูริ
พบรักที่เกาะสมุยบ่
อันนั้นมันยูกิ
คนละยูวะ
คนละยู
เอาดีๆเด้อเฮาเด้อโอ้ยเป็นตาหักเนาะเพราะหนามันละล่นหอดหัวม่อนเลยแบบ หนาไงเนาะ
โอ้ย
มันกินหลาย
เขาเอิ้นว่าคนหนาลูกไข่
หนาลูกไข่ กันแม่นไข่กับแม่นไข่เบอร์ศูนย์บุได้
น้องกำลังลดอยู่กำลังบอกว่าขนาดนักบอลนี่บ่ปล่อยซิงเกิลให้เด้
โอ้
ตอนนี้กำลังลดแต่แล้วเครื่องขีด
จ้าเอามาได้หน่อยแค่
กินขี้โตคือไอ้จังทีจอย ว่าจะกินขี้โตแล้วมาหอดเพิ่นเลี้ยงเขาเลี้ยงน้ำหลายให้
หวยแนวกินแนวอยากบ่อืดดี
บ่อืดบ่อยาก
แม่นแนวกินกะหลายไก่อันนั้นนะไก่นุ่มๆนั่นนะแซ่บๆ
ไก่หยัง
ไก่หันนั่นไหมค่ะ
ไก่มนละมุนลี
นั่นล่ะ
ไก่หันกูบ่แปลกใจหรอก
ไปนัง
แต่มาส่วน KFC นี่ไหม
ฮะ
ส่วน KFC นี่ไหม
KFC เขาเอาไม้น้องยูรีกินแต่หมู่บ้านนี่มันเหลียซ้อนมัน เลยได้เลียซ้อนเห็นมันโปดอยู่หมู่บ้านนี่
ว่าโอ้วาสนาเฮาเนาะ
เอาพูดต่อมาค่ะ
สวัสดีครับน้องฟุกโตเกียวมิวสิคครับ
น้องฟูเป็นเรียนชื่อตัว
ผู้สุดท้ายค่ะ
ทางดัง
โอ้ยมุกปอ
ยังนอก
แจ๊ปากแจ๊แจ๊
สวัสดีครับผมน้องก้องวายุโตเกียวมิวสิคครับ
น้องก้อง ซื้อก็ผัวกูค่ะ
โอ้ย
รอบ่ล่ะรอบ่ล่ะ
รออยู่ค่ะอยากถ่ายรูปได้น้องค่ะแชร์ให้จักบาทเนี่ยพี่
แชร์เอา
กระเหรียญน้ำนะแม่เขาเอกท่าแล้วเขาอยากเห็นเล่นกล้องนะ
กล้องเล่นไงบ่ค่ะบอส
ไว้ถามลองถามเพิ่นเบิ่งก่อนน่ะ
เล่นไงบ่คะ
เล่นไงบ่ค่ะ
คาแขนนี่ฮะ
โว้
ย
ใส่ทานอย่างนอกกล้องเบิร์น
เล่นกล้องซ้ำสากม่องคุณตีใหญ่
ต่อไปเป็นเฮ้าบ่นี่ สวัสดีค่ะตุ๊บตับไก่ทองน้ำพริกกากหมูค่ะ
คือสวัสดีค่ะบิกกี้สีหน้านวลบิกกี้บักมีทอดค่ะ ขายของเนาะ
โอ้โหพี่น้องอันนี้คือน้ำจิ้มนะครับผมขนาดนอกกลุ่มยังแค่นี้ในกลุ่มสีมวลปานใดพี่น้องโปรดติดตามในคำขึ้นนี้แต่ว่าขาดน้องอาอายพี่น้องต้องไปรอชมในกลุ่มปิดนะครับผมน้องกำลังเขียนคิวอยู่และค่ำคืนนี้เราก็จะเปิดตัวกับศิลปินนะครับผมท่านใหม่ประจำวงในฤดูกาลต่อไปนี้
หรือว่า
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 ที่ยืนอยู่ตรงนี้หรือว่า
เอาออกสักคนไหมฮะ
แต่รู้ว่าจะเอาซุ้มนี่ออกแล้วเอาผู้ไม่มาแทนบ่
บ่มีผู้ใดออก
คือเอามาตืมเขาเรื่อยๆ
ตอนนี้วงเฮากับยังขาดศิลปินที่แบบว่าแม่ตะโปใหญ่อยู่เขาก็เลยเฟ้นหาซะอยู่นี่นะ
อยากได้แม่ตะโปใหญ่ เอานี่เด็กเจ้าสิเอาใหญ่ซ้ำไหนอีกบ่
โอ้ย
ใหญ่คนนี้สิมีรถใส่บ่
คอยติดต่อซีพี่ตลอดอยู่อันนี้ไงแบบนี้ซีพี่คอยติดต่อตลอดอยู่
ติดต่อไปยัง
เอาปันทอดแคบหมูข่อยอย่างนี้ผู้ใหญ่บ้านเป็นแดงแคบหมูหันดี
บ่แม่นหมูแม่จามได้นี่
หมูหยังล่ะ
ยังว่าแม่ตาโปเนาะ เดี๋ยวโปรุ่นไหน
รอติดตามว่าจะเป็นใครในคืนนี้ที่จะเปิดตัวนะครับผมบอกเลยว่าผลงานเพลงของเขาทุกคนต้องเคยได้ยินแน่นอนและศิลปินในวงการเราก็ขับร้องกันอยู่เป็นประจำนะครับผมอ่ะอันดับแรกขอขอบคุณนะครับผมผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการนะครับผมจะเกิดงานนี้ไม่ได้จะมีไลฟ์สดไม่ได้ครับผมหากขาดก็รวินคลินิกนะครับผมครีมกันแดดและ body oil แบรนด์โซสินค้านำเข้าจากเกาหลีน้ำปลาร้าสิริพรรสแซ่บยาสีฟันปินเดนยิ้มสวยมั่นใจใช้ปินเดนฟินคลับขอนแก่นครับ ขันเจ้ามีกินปากจะต้องแปลงฟันยาสีฟันปินเดนดี
ทดสอบไป
เบ้าอยู่นี่เจ้าบ้าข่อยปากเหม็น
บอลาจะบอกซื้อขายของให้ฟัง
เสมาทดสอบก็ไหนเอี้ย
ใช่ล่ะ
ทดสอบ ไหนวะ
ปกติไม่เท่าไหร่
ปกติไม่ได้
โอ้ยมึงอย่าลมเด้อ
ยัง
รถเช่นอยู่ไก่อยู่นี่
มันเป็นเหม็นที่ดีสิ
เอาไปกันต่อกับผลงานเพลงน้ำตาบักเตี้ยกับน้องแน็กบรุตโตเกียวมิวสิกครับ
ผลงานเพลงนี้ มอบให้ค่อย
มานั่งเอกกับพระเอกหุ่นซ้ำกัน
แล้วก็มาหุ่นพอกันแท้บัด ละหุ่นบ่สูงสาวมองเว้น
โอ้ยหนีดอกยันได้เป็นลูก
เอา ความสูงบ่ถึงเกณฑ์นางเห็นอายเป็นทางผ่าน สาวเจ้าบ่สงสาร ชายในฝันอีน้องคือสูงโกดอกหนแม่น คนแค่แกนจังบักอาย คนแค่แกนจังบักอายเจ้าอายมัวยามเดินโอ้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  โอ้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  ละได้แต่เจ็บดอกในสวงเป็นทุกข์ใจ ในความเตียเอ่ย
พี่น้องโอนเงินแล้วแจ้งสลิปเข้ามา
เสือมาได้กับว่าสวม
กำลังเร่งส่งลิงก์ให้นะครับพี่น้องตอนนี้คนซื้อบัตรเข้ามาเยอะมาก129 บาทครับคุ้มค่าคุ้มราคาศิลปินรับเชิญมากมายนะครับคืนนี้ไหลทองชาละวันครับ
ไอ้เกิดไม่ทันสมัยคนไทยดื่มนม หมดถึงเตี้ยกลมสาวไม่นิยมฟังแคนเขาชอบคนสวงสวดสันสมาร์ทเป็นแมนปล่อยคนแกล้งแกล้งจังไอเสียใจเรื่อยมา จะเดินไปไหนใครเห็นก็เอินบักเตี้ยคำก็เตี้ยสองคำก็เตี้ยสินาเป็นตัวตลกให้เขาล้อเลียนเฮฮาน้อยใจนักหนาเกิดมาไม่สมเหมือนใคร
จิ้มลิงก์ด้านล่างที่เราปักหมุดให้ได้เลยนะคะ
เยอะ
โอ้ยได้นางเป็นคนเตี้ยคือไอ้มันเสียแต่บ่เจ้าคนเด่นแน่นางเอ้ยพากันเห็นว่าไอ้เป็นแนวหล่อบ่ยิงใจไอ้ดินทวินหักคนใดใจไอ้ดินทวินหักคนใดเขาก็เหมือนนี่ไปย้อนประตูเฮาเตี้ยอ่อนเพลียหัวใจเหมือนกันเพราะกรรมพันธุ์ไอ้นั้นบ่สูงซ้อมดูนะอาปาลุงมีแต่คนบ่สูงเตี้ยต่ำเป็นต่ออยากลองเพิ่มเติมส่วนสัตว์ให้ดูสมาร์ทจนสาวมาเคียคลอถ้าใส่ปุ๋ยได้ยังมะละก็ถ้าใส่ปุ๋ยได้ยังมะละก็ไอ้คงไม่รอให้สาวมานินทา เป็นน้ำฟ้าต้องแต่งลงมาเทวดาบันเฮียไอเลยเป็นผู้เตียผู้เตียไอคนละเยอะบ่เศร้าก้มหน้าสาวย้ำสาวบ่สนใจก้มหน้าสาวย้ำสาวบ่สนใจหันไปซ้อมสาวได้จังบ่มีทางลุกเป็นคนละบักคำข้อเดียวเจ้ากะเลี้ยวหน้าไปทางอื่นปล่อยเตี้ยตรงสุดพื้นมองคนยืนขวางคู่เดินมาปวดใจนักหนาเพราะเกิดมาเตี้ยจนสาวเมินเพราะเกิดมาเตี้ยจนสาวเมิน ฟังเสียงเอิญผู้สาวหยอกเอิญละเฮาแทบใจเฮียแน่นางเอ้ยมีแต่คำว่าเตี้ยมาตบไข่บ่เศร้ามีบ่เจ้าผู้สาวขึ้นรู้ต้นมีบ่เจ้าผู้สาวขึ้นรู้ต้นการุณาสักคนมาซอยส่วนคนเตี้ย มาซอยสน เด้อคนเตี้ย เพราะว่าความเตี้ยบ่มีผลในแนวนอนเด้อพี่น้องเด้อ
นอนลงกระซ้ำกันเบิดนั่นละคู่แน่
แม่น ที่สกายบ่
คิดเองคิดเอง
ขอบคุณครับ
ไปกันต่อครับกับน้องก้องวายุ ซื้อบัตรตอนนี้ยังทันอยู่เด้อ
พบกับพ่อพญาของโตเกียวมิวสิค
จิ้มลิงก์แล้วปักหมุด อย่าลืมแจ้งสลิปในช่องแชทด้วยนะครับ
โอ้คุณรางวัลนะวะ ผมมีคนตบมือ
โอ้ยเอโนซาโนซาโนซามาให้บังนั่งก็เขาแน่ไปเขาแม่บ่เว้นเห็นแล้วทั้งท้องบ่อ่อมขอบก็ยอมยอมน้ำสวยเพราะเสียงหวยเสียงห้างพยางซีตีไม่ตาบ่ใส่พระปานไฟเปิดหาไปโยซากะสันเอามาปันแม่แรงแมงไม่เห็นอย่าง เสียงดังฟังแล้วสนุกควันออกจมูกให้สุขใจของเราสูบเรือให้เพื่ออย่าเมาให้กับหัวเขาให้ยิ่งเมายิ่งมันเพราะปั่นกันแน่จะงอแงไหลโมสูบแต่สูสันบ่บ่แล้วบ่เศร้าโอ้บ่บ่พนังเจ้าน้องสองพูดเอาสองเอาสามพะแนงรับไปเรื่อยหาจนไม่ยำไรยำยางสูกระวังในบางอย่ามัวกำแต่กำลมเป็นลินแต่ทั้งกินทั้งจมมาสั่งลมแต่นอจับจอเสียงฟังเสียงเขาเถียงกันบนเด้อ ซอยไว้จุนพูน กู นเพียง จัน
แอดมินกำลังลิงก์ส่งลิงก์ตอบแชทนะครับ พี่น้องทางบ้านเฮาใจเย็นๆด้วยครับผู้ใดที่มาซื้อมือนี้
ว่าจะทำจากคำมันมาลงไปกันมาพันละพัดไปแต่นอพ่อวายมาสั่งหลายนอฮาพ่อวายมาสั่งหลายนอฮาจะกำขาพะตึงอารมณ์นั้นจะปินลมเป็นลินกระทึงเป็นทั้งจมมาสั่งลมแต่นอจับจอดเสียงจนว่าเกียงเพียงพ่องอยเอามาซอยมาสูบเดินจมูกผู้น้อยซอยอย่างนี้เทลงผมเตาหอดบ่มีบอลเบาเจ้าแหลกแหลกหากัญชาก็ปัญญาเสียติดพากันที่ไปเสียพี่แรงเสียเข้าจะลุ่มเล่าสะเลไม่ได้สุดลงแรงละเดียวแรงลอย ชามากระชาใหญ่เฮโรอีนลังคงขากับเกลียวสักวันท่านจะต้องเฉลียวสักวันท่านจะต้องเฉลียวออกมาน้อยนิดเดียวโทษแต่เดียวแต่มาขายน้อยน้าโดนทองขายน้อยน้าโดนทองเงินไอ้ของเจ้าบ้านผ่านสื่อแต่ซาพุ่งหน้าหน้าเฮียเสียของลองมาดูโคบาลองมาดูโคบา สร้างว่าอายโนซา ตอมแม่
เดี๋ยวไปเอายาแก้ไส้นันให้เด้อไอ้เด้อ
เอาพูดอะไรกันเหรอ
ซื้อตั๋วเสียพันเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อ สารต่อ ผลงานกลอน รอเพียงพี่เผลอ อันว่าพี่เพชรกับจีวอนดีๆนี่นะวะ เห็นใจคนมีเมียเคลียร์ปัญหาทุกวันจะแบ่งปัน เวลาไปหาสามใบเธอก็รู้ว่าพี่รักเจ้าเพียงใดต้องห่วงใยอยู่ทุกวันเวลาเรื่องภรรยา ไม่ใช่กลัวเพื่อครอบครัวให้เกียรติเขาเป็นธรรมดา รอหน่อยนะพี่จะไปหาพี่รักจ้าอย่าเพิ่งน้อยใจ
อย่าเพิ่งน้อยใจนะ
เป็นยังไงพี่ก็ยังมีเจ้าเป็นยังไงพี่ก็ยังมีเจ้าบ่เคยบ้าเคยปล่อยอดใจคอยข้อเวลาพี่บางทางน้องยังเงาคอยและเจ้าโอกันแค่สองคนหากกันว่านั้นก็จะมีรอยเรายอมเสียสาวให้ไม่แค่ไกล ทั้งที่รู้อยู่แก่ใจว่าพี่มีไปแล้วยังอุตส่าห์ให้โอกาสแมวชื่นชมแล้วรถรักไม่จางบางคืนนอนหัวใจสมเศร้า คิดถึงเจ้าตอนกอดเมียกอดลูกลึกซึ้งด้วยความพันผูกรักเมียรักลูกแล้วยังเป็นห่วงเธอ บางขึ้นเบือละเบือไปให้เราบางขึ้นเบือละเบือไปให้เราละเบือซึ่งเจ้าจะได้ให้ทำบ่อาจทำใจพี่เศร้าคิดว่าเขาทำผิดมันขึ้นบ่มีใจ วันใดถ้าโอกาสมี พี่จะเรียกไปทันใด จะไปกอดหอมน้องให้ชื่นใจตำแหน่งอะไรของเมียพี่เหมือนกัน ความสัมพันธ์สองเราอย่ากลัวไว้ว่าชั่วก็ช่างเขาชาวบ้านรอพี่หน่อยอย่าถือว่าทรมานยังต้องการตาหวานจะน้อยใจ เป็นแค่ไหนล่ะถือว่าเป็นแม่อายเป็นแค่ไหนล่ะถือว่าเป็นแม่อายก็ไหวมากปากปล่อยคนก็เจอผู้น้อยเห็นใจอายในนอนี่ก็รอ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 นี่ก็รอจอปล่อยลงบ้าน คิดถึงตาหวานทุกแรงเศร้า เก็ดหอดที่หนังยันยันอยู่ยันเด้ เจ็บหยังอยู่นี่ ขอบคุณครับ
ยังก่อนคุณสวย